เนื้อเรื่องซีซั่นนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจจากทีเซอร์เปิดใหม่ที่มี พลุไฟไม่สิ อุกกาบาตหล่นลงมา ซึ่งน่าจะเป็นช่วงบทที่สี่หรือเปล่าบทหนึ่ง สองน่าจะยังไม่มีแต่นั่นแหละ ด้วยความที่มันมีอะไรแบบนั้นน่าสนใจและใช่ ของใหม่มาโคตรเยอะ ไม่รู้จะเล่นอะไรก่อนดี อันนี้ก็มีอันนู้นก็มา เอาเป็นว่า มาเล่นเนื้อเรื่องกัน โอ้ ได้เวลาเล่นเนื้อเรื่องบทที่หนึ่งเพื่อปลดล็อก อีเวนต์ด้วยเช่นเดียวกัน ผู้ทำนายที่เงียบงัน เสียงกีบม้าอ๋อเสียงกีบม้าดังเร่งรีบลูกศรที่ปกป้องอย่างเข้มข้นเข้มงวดขับไล่ผู้วิ ขับไล่ผู้วิเศษทุกคนที่พยายามเข้าสู่ป่าต้องห้ามสาเหตุยังคงเป็นปริศนาในช่วงเวลาอันตึงเครียดนี้นักเรียนใหม่แปลกหน้า ก็ เลวิลิโอที่ฮอกวอตส์คืออะไรคือเลวิลิโอที่ฮอกวอตส์ เธอมาถึงช่วงเวลานี้เพราะอะไรกันนะและใช่ เหมือนเนื้อเรื่อง ตอนนี้จะเกี่ยวกับพวกที่อยู่ในป่าต้องห้ามพวกเซนทอร์ซึ่งเทนทอร์ก็ buff มา แดเนียลขามันรีบขนาดนี้เลยเหรอลูก เพิ่งรู้
Wonder what Hagrid's got planned for today.
ใกล้ถึงเวลาเรียนแล้ว
Hope it's something fun.
ไม่รู้ว่าวันนี้ในวิชาการดูแลวิสัตว์ <laughs> ดูแลสัตว์วิเศษแฮกริดจะเตรียมอะไรที่น่าสนใจให้เราอีกบอกไว้ก่อน ไม่พากเสียงละ ลืมหมดแล้ว
It probably will be.
หวังว่าจะเป็นสิ่งที่เราน่าหวังว่าจะเป็น
For him. Hopefully it's fun for us too.
แป๊บนึง อย่า อย่า อ่านเหมือนอ่านนิยายอย่าอ่านเร็วๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆจูนจูนก่อนเอา เฮ้ยให้เวลาจูนกันนิดนึงอืม แม่แล้วชุดไม่สวยไปต่อ แฮกริด เอาเปลี่ยนชุดให้เลย
Hagrid, is everything all right?
แฮกริดเกิดอะไรขึ้น
I thought you might ask, and you too, Mister Page.
โอ้ เป็นพวกเธอนี่เอง
All I can say is,
BENJAMIN กับเพจสอง วันนี้อย่าเข้าไปป่าต้องห้ามนะ
stay out of the forest for the next few weeks.
เข้าทุกวัน เกิดอะไรขึ้น
Surely you know more than that, Hagrid.
หรือว่าสัตว์วิเศษตัว ใหม่ที่คุณคิดค้นจะยึดครองทั้งป่าแล้วทั้งป่าแล้วหรอ
Don't tell me you let loose a few more blast-ended Skrewts.
Hey, I only did that once.
เซน ทอร์น่ะ พวกเขาไม่ค่อยเป็นมิตร กับผู้วิเศษเท่าไหร่
Maybe twice. But this ain't my doing, not this time.
ปกติพวกเขาก็
It's the centaurs.
ไม่ค่อยสนใจนะถ้าผู้ วิเศษทำ
They were never exactly chummy, but lately,
กิจกรรมที่ขอบป่าต้องห้ามโดยเฉพาะฉัน
they've taken to attacking any witch or wizard that sets foot in the forest.
อ่า จู่ๆพวกเขา ก็ห้ามผู้ วิเศษทุกคนเข้าไปในป่าต้องห้าม
Even me.
แม้แต่ฉันก็ไม่ได้
Believe that?
But we've got a place in the forest too.
แต่ป่า ต้องห้ามไม่ได้เป็นของพวก เขาเท่านั้น
I mean, <laughs> not me personally,
มันเป็นของเราเหมือนกัน
But witches and wizards in general.
ป่าต้องห้ามคือดินแดน ที่เราทุก
It's not like the forest belongs to one group alone.
คนใช้ร่วมกัน ใช่ นักเรียนฮอกวอตส์และแฮร์รี่พอตเตอร์ใช้ทุกคน
Exactly. That's what I wanted to say too.
ใช่เลย นั่นแหละที่ฉันอยากจะ พูด
Only I might have let my temper get the better.
แต่ ฉันไม่รู้จะอธิบายเรื่องนี้ให้เซนทอร์เข้าใจยังไงดี
Maybe you should take them along next time and try talking to him again.
บางทีพวก เราอาจจะพา BENJAMIN ไปที่ป่าต้องห้ามอีกครั้งก็ได้
That one is awfully good at convincing
BENJAMIN อาจจะเก่งเรื่องการโน้มน้าวใจคนอื่นอยู่เสมอ หรอ ไปเอาความ
If it weren't for them, I'd have skipped class today to stay with my cauldron.
ถ้าไม่ใช่ BENJAMIN โน้มน้าว ฉัน ฉันก็คงไม่มาเรียน วิชาดูแลสัตว์วิเศษหรอก
Wonder how my latest brew's coming along.
อืม เสียงในหัวใช่ไหมแพ้เสียงในหัวเนี่ยพูดดังนะ เนี่ย
Don't think that'll help.
ไม่ได้หรอก
I went in this morning, just on a routine check.
เช้านี้ฉันตั้งใจจะ เข้าไป ตรวจดูยูนิคอร์นยังสุขภาพดี
A unicorn had a sprained hoof, poor thing.
อยู่หรือเปล่า เขาเพิ่งมีลูกยูนิคอร์นเกิดใหม่มาหมาดๆและช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เสี่ยงจะเกิดอันตรายมากที่สุด
Wanted to see how she was doing. But the moment I stepped into the trees, an arrow landed right by my foot.
แต่ ทันที ที่นิ้วหัวแม่ มือเท้าข้าง ซ้ายแรกของฉัน
A centaur arrow.
เหยียบเข้าไปใน ป่าต้องห้าม ก็มีลูกธนูจำนวนมากลงมาจากฟ้า นั่นแหละ แบบที่เซนทอร์ใช้โจมตีบ่อยๆ อ่า คือเข้าไปไม่ได้แม้แต่เล็บหัว แม่โป้ง
It's like they've lost their minds. I don't reckon I'll be trying again anytime soon.
ฉันรู้สึกว่า ถ้าพวกเขาได้สูญเสียเหตุผลไปแล้ว จะโจมตีผู้วิเศษทุกคนที่เข้าไปในป่าต้องห้าม ไม่ต้องพูดถึงการพูดคุยกับพวกเขาหรอก
Till the headmistress comes up with a plan,
ก่อนที่อาจารย์ใหญ่มักกอนนากันจะหาวิธีสื่อสารกับพวกเขาได้
let's keep well away from the forest.
ตามปกติ
That's not a request.
พวกเธอห้ามเข้าไปในป่าต้องห้ามเด็ดขาด ไม่ได้ ไม่ได้ เพชรก็ต้องเก็บ ตังก็ต้องฟาร์ม ไม่ได้ ไม่เข้าไม่ได้ แฮกริด อย่ามาห้าม แฮกริดห้ามอะไร
Huh. I thought centaurs were always pretty aggressive.
ฉันไม่ค่อยรู้จักเซนทอร์ พวกเขามักจะเอ่อมีความหวงแหนอาณาเขตแบบนี้เลยเหรอ
Well, like Hagrid said,
เท่าที่ฉันรู้ เซนทอร์กับผู้วิเศษมีความขัดแย้งและ
they've never exactly been friendly,
ปัญหากันมาอย่างยาวนาน
but sealing off the forest entirely?
แต่การจะปิดป่าต้อง ห้ามอย่างเด็ดขาดแบบนี้น่าจะเป็นครั้งแรกนะ
That's something new.
โอ้ โอ้นกบิน เธอเงยหน้าขึ้นมอง เหนือป่าต้องห้ามเห็นวิหก เหินสอง สามตัว
What is it? Did you see something odd?
นก นะ นก นกเฉยๆ เกิดอะไรขึ้น เธอเห็นอะไรหรือเปล่า
It's nothing.
เอ่อ
I'm sure Hagrid and Professor McGonagall will sort it out.
ไม่มีอะไร หรอก ฉันคิดว่า แฮกิดกับศาสตราจารย์มกรณ
We'll be attending Care of Magical Creatures again soon enough.
กัน น่าจะจัดการได้ ดี ไม่นานเราคงกลับมาเรียนวิชาดูแลสัตว์วิเศษได้ต่อ
Well, I don't know if I'd like that.
ก็คงจะเป็นงั้น อ่าฮะ โอ้โห นี่คือต้องเดินเหรอ ไม่เดินกูจะบิน เดินมานะ โอเค Come on baby วุ้งวุ้งอืมอืม จุ่มจุ่มนี่ คนอื่นเขาเดินเราลอย สิทธิพิเศษ เอ๊ะ ฟังนักเรียนเขาเม้ามอยกันเหรอ นายหาโอกาสอย่าลืมบอกฉันด้วยนะ เพราะทุกคนรายงานของพวกเธอไม่ค่อยมีคำพูดสักเท่าไหร่อะอะไรวะ
Why is everyone out here?
ทำไมทุกคนถึงยืน อยู่ข้างนอกห้อง
Have the centaurs taken over the Great Hall?
โถง ห้องโถงของฮอกวอตส์ถูกเซนทอร์ยึดครองเหมือนกับในป่าแล้วหรอเฮ้ย เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
Doubt it. Centaurs don't strike me as the
แน่นอนว่า ไม่ใช่ สิ่งมี ชีวิต
sit down and pass the gravy type.
ที่มี สมองตัวไหนยึดฮอกวอตส์ได้ก็คงไม่แปลก <gasps> นี่คือน้องที่อยู่ใน teaser
Sorry, do we know each other?
เออสวัสดี
I don't think we've met.
ฉันไม่รู้จักเธอเลย
Did you want something from me?
เธอมาหาผิดคนหรือเปล่า
Or Daniel?
ผมสวยเนาะ ผมเหมือนชุดนอนเวอร์ชันอัปเกรดอะ เนี่ยผมมันเหมือนชุดนอนเวอร์ชันอัปเกรดจริงๆนะ อืมผมยาวสะใจ กลางหลัง
There you are, Voidmere. Please, Headmistress McGonagall asked me to escort you to your dorm.
วอยมิล คุณไม่ ควรอยู่ที่นี่อาจารย์ใหญ่มังกรเก่า
Let me do my job, will you?
ให้ฉันพาคุณกลับไปที่หอพัก แม่มดที่ชื่อว่า What
Brilliant.
it me
Would you mind walking Voidmere to the common room?
BENJAMIN
I think she'll follow you.
เยี่ยมเลย คุณอยู่ที่นี่ฉันก็สบายใจฉันว่าคุณน่าจะพาไวมิลไปหาห้องนั่งเล่นรวมกับพวกเราได้นะ เธอคงอยากจะไปกับคุณ แน่นอน
Wait, me? But...
ทำไมถึงใช้กูอ่ะอ๋อไม่ใช่
No buts, I'm afraid.
ฉันเหรอ ใช่แล้ว
That's the first reaction I've seen from her all day.
ก็ คือ คุณนั่นแหละ
It has to be you.
แม้แต่ ไวมิลก็เห็นด้วย
Look, Estella Voidmere is a seventh-year transfer student.
ฟังฉันนะ เธอเป็นนักเรียนย้ายมาใหม่เข้ามาในขั้นที่
Doesn't speak much,
เจ็ด
barely reacts to anything.
ดูเหมือนจะไม่ค่อยอยากคุยกับ ใครสักเท่าไหร่
I overheard the headmistress and a few professors this morning.
แต่จริงๆแล้ว ศาสตราจารย์ใหญ่มังกรเกิ ล
She somehow convinced the Sorting Hat to put her in our house.
แอบบอกฉันว่า ตอนที่หมวก คัดสรรเลือกให้เธอ
Because of you, apparently.
เธอ ขอให้หมวกเลือกให้เธอไปที่
Wait, what?
บ้าน
And Professor McGonagall just let her?
กับฉันเหรอ เดี๋ยวนะ
Besides, I don't even know her.
ศาสตราจารย์ ใหญ่มักกอนเกิลยอมรับเหรอ ฉันว่าฉันไม่รู้จักเธอด้วยซ้ำ
A seventh year transfer?
นักเรียนย้ายมาใหม่ขั้นที่เจ็ดเห
Is that even allowed?
รอ
Where was she before?
ก่อนหน้านี้เธอเรียนที่ไหน
I've no idea, on either count.
ตอนที่ฉันยังอธิบายไม่ชัดได้ไม่ชัดเจน
The headmistress would have handled it,
อาศาสตราจารย์ใหญ่เหมือน จะ
but she and Hagrid are caught up in something in the Forbidden Forest.
กำลัง จัดการกับป่าต้อง ห้ามรวมถึงแฮกริด
Anyway,
เลยต้อง ให้คนอื่นช่วยดูแล
I'll leave her in your capable hands,
เธอสรุปก็คือ
and yours, Mister Page.
ฝากให้เธอ เป็นหน้าที่ของคุณแล้วกัน ขอบใจมากนะ BENJAMIN และก็เพจ เอ้า ไม่ถามความเห็นหน่อยเหรอ
Right,
ถามหน่อย
well,
เออ
Miss Voidmere, is it? The common room's this way.
ก็ตาม นั้น ถูกใช้แล้ว ไป เดี๋ยวพาไปเอง <laughs> พาวิ่งออก อี คุณและแดเนียล พาวิดอีมิลตกลงชื่ออะไรไวมิลหรือโวอิตมิล มิน มิน ตกลงชื่ออะไรสระอีหรือสระอี จะสระโอหรือสระอา โอ้ what ทำไมอ่ะ เขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า เดี๋ยวจับนะ
Bit rude, isn't she?
ดูชุด ด้วยอ๋อ ชุดเหมือนเดิมแล้ว
Brushing off her fans like that.
คุณไม่คิดว่า เธอดูหยิ่งไปหน่อยเหรอ
Why does she even have fans?
มีคนมากมายพูดกับเธอแต่เธอกลับไม่สนใจสักคำ
Why assume the worst about Miss Voidmere?
อย่าพูดอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่ เธอไม่เข้าใจ
You don't even know her.
คุณ ไวมิล
It's not like she chooses not to speak to us.
อ่ะ ตกลงชื่ออะไรนะฮึเป็นตาแห่ง สวรรค์
She walks off without a word, and you're still defending her?
ขอโทษนะ เธอ คืออะไรนะ
Miss Voidmere is a true seer.
ตาแห่งสวรรค์ คุณ ไว มี
She has the sight.
คือ ตาแห่งสวรรค์
That's a gift most of us only dream about.
ที่ถูกชะตากรรมต้องเลือกที่ ถูกชะตากรรมเลือกแต่เธอไม่เคยพูดอะไร
Except she doesn't speak.
Witch Weekly says anything she says turns into prophecy.
เลย ในแม่มดลาส ดาบอกว่าเมื่อเธอพูดอะไรสิ่งนั้นจะ สะท้อนชะตากรรมออกมา
That's why she stays silent.
สิ่งที่เธอพูดจะเป็นพยานในชั้นศาล
The sight.
ตาแห่งสวรรค์
I always thought Professor Trelawney made that up to excuse her constant tripping over table legs.
พวกเธอ หมายถึงกลอุบายลึกลับของ ศาสตราจารย์ ทรี วอลี่งั้นเห รอ
Come on.
ไปกันเถอะ
No point explaining fate to the closed-minded.
คนโง่นี่พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องสักอย่าง เอา
Exactly.
สำหรับคนที่ไม่ เคารพในชะตา
Respect for fate isn't something you can teach,
กรรม พวกเราไม่มีอะไรจะพูดหรอกนะ
especially to the blind.
เอาเอาก็มันไม่รู้อ่ะตบไหมลำนี่
And good riddance.
คนที่ไม่เคารพชะตา กรรมเนี่ยนะ
Heard enough nonsense and divination as it is.
พูดเหมือนกับ ว่าในฮอกมีดไม่มีคนหลอกลวงมากพอแล้วอย่างนั้นนะ
Some seer she is.
ถ้าเธอเก่ง ขนาดนั้น
I'd say she's just a fraud.
ทำไมต้องรอถึง
Bit suspicious, showing up halfway through the year like that.
อายุสิบเจ็ดถึงจะเข้าเรียน ล่ะ ฉันว่า ก็แค่พวกหลอกลวงที่อยากดังคนหนึ่ง
Well, Winifred joined us halfway too. She's lovely.
เรื่องเลื่อนเข้าเรียนก็เกิดขึ้นบ้างนะอย่างวินนี่เฟรดอย่างนั้นนะ
That's different.
แต่วินนี่เฟรดไม่ ได้เอาปากกาขนนกไปเซ็นชื่อในตำราเรียนของคนอื่นทั่วหอพักหรอกนะ
Winifred doesn't have a fan club chasing after her with quills.
What อันนี้คือ บทเก่าๆหรือเปล่า
Oh no! Where did she go?
แย่แล้ว เธอเดินลงไปไหนแล้ว เนี่ย
To be in so much trouble.
ฉัน สัญญากับฟรีเฟรดฟรีเฟรดไว้ว่าจะพาเธอไปห้องนั่งเล่น ของหอพัก
She'll be fine. She's got the sight, hasn't she?
ไม่เห็นจะเป็นไร เลย เธอไม่ใช่ตาแห่งสวรรค์หรอตาแห่งสวรรค์ก็ต้องช่วยหาทางไปถูกได้แน่นอนแดเนียลกัดอีกละแดเนียลหนูควรจะไปวีนคนนู้นดิหนูอย่าพานะหนูจะพานไม่ได้นะ วอยมิลค์ตกลงชื่อว่าอะไรนะวอยอิทมี
The Forbidden Forest!
เออป่าต้องห้ามอุ๊ยนี่ไงมาแล้วหรือเปล่ายุคล่มสลายของไดโนเสาร์อุ๊ยไปที่ชายแดนป่าต้องห้ามวาบวาบทำไมเรายังไม่วาบอ่ะวาบกด วี เอออ๋อค้างอยู่มีคัดซีด <laughs> ก็มันขึ้นว่า วีอะและเราก็เป็นคนที่ชอบดูดวงอะไรแบบนี้อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรพิสดารหรือว่าแบบทำนายอนาคตอะไรแบบนี้ค่อนข้างจะอืมเข้าทางเข้าทางอยู่อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวโยนอย่างนั้นเลยเหรอมือเดียว อะนะ
I thought I made it plenty clear.
อาจารย์ใหญ่บอก แล้ว
No one's supposed to go wandering into the Forbidden Forest, especially not now.
ช่วงนี้ ห้ามใครเข้าไปในป่าต้องห้ามทั้งนั้น ถูกต้องห้ามใครเข้าไปทั้งนั้นป่าต้องห้ามชื่อว่าป่าต้องห้ามก็เพราะเหตุนี้ฉันเชื่อว่าตั้งแต่มันถูกตั้งชื่อว่าป่าต้องห้ามก็ไม่มีนักเรียนคนไหนแอบเข้าไปเลยใช่ไหม
Uh.
เออเดี๋ยวนะฉันว่ามันไม่ใช่แบบนั้นตอนแฮร์รี่พอตเตอร์เรียนอยู่เขาก็เคยแอบเข้าไปในป่าต้องห้ามหลายครั้งนี้นะมีข่าวหรือว่าเขาเข้าไปนอนในป่าต้องห้ามด้วยซ้ำนี่
Are you comparing yourselves to Harry?
ครั้งแรก ที่แฮร์รี่เข้าไปในป่าต้อง
He had proper business in the forest.
เดี๋ยวนะ <laughs> สำเนียงไงนะ
Serious stuff.
ครั้งแรกที่ป่าครั้งแรกที่แฮร์รี่เข้าไปในป่าต้องห้ามก็เพราะถูกกักบริเวณแล้วที่เหลือพวกเธอได้ยินมาจากไหนกันแล้วการผจญภัยของฝาแฝดวิสลีย์ในป่าต้องห้ามล่ะได้ยินว่าพวกเขาก็ยังเรียนอยู่ เธอต้องลากพวกเขาออกมาจากป่าต้องห้ามทุกสัปดาห์เลยนี่นะเสียงเหมือนเดิมไหม
Uh, no, I won't be thanking the pair of you.
ฉัน ไม่ใช่ว่าฉันจับพวกเขาออกมาแล้วเหรอ
Weasley twins got...
คุณจะรู้แค่ครั้งเดียว ที่พวกเขาถูกจับได้เท่านั้นแหละแต่จริงๆแล้วพวกเขาแอบเข้าไปใน โดยที่คุณจับไม่ได้ตั้งนับครั้งไม่ถ้วนเดี๋ยวสำเนียงเป็นยังไงแล้วนะ เอ่อสำเนียงแบบแถบคันไซโคนัน พูดไงนะ เดี๋ยวนะ ฉันว่าฉันเข้าใจแล้วไม่ใช่ ฉันว่าฉันเข้าใจแล้ว ป่าต้องห้ามก็คือป่าต้องห้ามเออ มันเป็นเสียงไหนวะ <laughs> ป่าต้องห้ามคือป่าต้องห้ามไปมันจะเป็นเสียงสำเนียงไหนดิ อัจฉริยะพี่ชาย นายเข้าใจที่ฉันพูดจริงๆใช่ไหมน้องชายอ๋อเป็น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 ตายแล้ว <laughs> อ่ะต้องมีคนแอบอ้างเข้าไปในป่าต้องห้ามแบบสมบูรณ์แบบมาแล้วแน่ หน้าที่คราวนี้ของพวกเรา
Oh, how much detention do you reckon you two deserve, eh?
พอได้แล้ว สิ่งที่เราต้องทำมันไม่ เกี่ยวอะไรกับพวกเธอ BENJAMIN ก็เข้าไปในป่าต้องห้ามตั้งหลายครั้งนี้ทำไมคุณไม่จับเธอล่ะ
Wait, what?
โยนขี้อย่างนี้ได้ไงอ่ะ
No one's supposed to be in there right now.
ฉันต้องโยนพวกเธอสองคน
The two of you best remember it.
ออกไปไกลๆหน่อย เดี๋ยวคิดจะกลับมาอีก เอาเลยแฮกิตแฮกิตจูงโคบี้พาเดินออกไปไกลเหลือแค่นักเรียนแค่ไม่กี่คนบริเวณรอบๆอุ๊ย Fire เดี๋ยวนะ แสบจมูกไปหมดเลยมันเกิดอะไรขึ้น What happened แหวะ อะไรอ่ะ จะอิงให้มันดูดีๆหน่อยก็ไม่ได้เหรอ แต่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  เฮ้ เนี่ย ก็คืออาศัยช่วงจังหวะชุลมุนเข้ามาตรวจสอบ ร้ายนักนะ เดี๋ยวนะสำเนียงเป็นยังไงนะแถบคันไซ คุโด ชินิจิอ่ะ
I wish we could go in and see what's happening. It's not every day the Forbidden Forest catches fire.
อยากเข้าไปดู จริงๆว่าข้างในเกิดอะไรขึ้นบ้างท้ายที่สุดไฟไหม้ในป่าต้องห้ามไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้บ่อยหรอกนะ
Mm, Didn't you hear what Hagrid said?
ขอบคุณนะแดเนียลแต่
It's probably dangerous in there.
ฉันว่า ไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เว้ยอะไรอ่ะยาวอยู่นะเนี่ย ฉันอยากจะ จริงๆ what
<laughs>
อย่าแม้แต่จะคิดแดเนียล อุ๊ยมาแล้วว่ะ ศาสตราจารย์มักกอนนาเกิล
Oh.
ไม่มีทางเด็ดขาดคุณเพจ ทุกคนกลับไปที่อาคารของปราสาททันทีตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปป่าต้องห้ามจะถูกปิดเดี๋ยวเสียงป้ามาต้องแก่ไม่ใช่เหรอ ไม่อนุญาตให้นักเรียนเข้าใกล้ป่าต้องห้ามไปข้างในและวิชาการดูแลวิชา และวิชาการดูแลสัตว์วิเศษจะเป็นคน
That's positive news.
ควบคุมเอง
No more fire-breathing, teeth-gnashing beasts for a while.
ดีจัง ในปราสาท แฮกิตจะไม่สามารถให้เราดูแลสัตว์ประหลาดน่ากลัวพวกนั้นได้ตามใจอีกแล้ว มีเรื่องที่น่ากลัวเกิดขึ้นในป่าต้องห้าม ฉันว่าทุกคนจะจริงจังและระมัดระวัง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่อันตรายมาก อย่าได้ทำอะไรโดยไม่คิดให้ดีล่ะ นักเรียนทุกบ้านตามพรีเฟกของพวกคุณ คืนนี้นักเรียนทุกคนจะได้พักที่หอโถงใหญ่ ชั่วคราว ห้ามกลับไปที่หอพักจนกว่าศาสตราจารย์จะตัดสินใจว่าเราควรจะทำอะไรต่อไป นักเรียนทุกคนบ่นอย่างไม่พอใจแต่ดูเหมือนว่า ไม่นานคุณกับนักเรียนคนอื่นก็เดินไปยังห้องโถง ว้าว นอนข้างนอก อู้ไม่ได้นอนในหอพัก
Danger stirs once more.
มีอันตรายมาอีกแล้ว
Time to consult Professor Trelawney's cards.
แต่เราก็ต้องรีบใช้ไพ่พยากรณ์ของศาสตราจารย์ทรีวอลลี่ ฮะ ศาสตราจารย์ทรีวอลลี่ อ่า
Can't believe I left my deck in the dorm.
ลูกหลานเหรอ
And right after I did a reading yesterday.
ฉันลืมพกชุดไว้ใน ฉันลืมชุดไพ่ไว้ในหอนอน ตอนสำคัญแบบนี้ฉันต้องการคำแนะนำจากไพ่มากๆเมอร์ลินช่วย
You got results from it?
ด้วย คุณได้ลองใช้พลังของไพ่ชุดนี้แล้วหรือยัง
Yes, I did a general reading about my studies last night,
แน่นอน เมื่อวานฉันลอง ทำนายเกี่ยวกับเรื่องของตัว เองดู
and it came true this morning.
วันนี้มันก็เกิดขึ้นจริงในวิชาคาถา
What card did you draw?
คุณจับได้ไพ่อะไรอะ
An upright last light.
ไพ่ หมอกมัว
Professor Trelawney interprets it as
ในตำราตรง ศาสตราจารย์ชิเวอรี่
dangers stir where moonlight fades.
ตีความว่าพระจันทร์เสี้ยวกำลังจางหายอันตรายใหม่ซ่อนอยู่ในเงามืดของดวงจันทร์
Step lightly.
ต้องตรวจสอบอย่างรอบคอบ
And what happened?
เกิด อะไรขึ้น
Did the moon vanish in Charms class?
ในวิชาคาถาเธอเห็นพระจันทร์เสี้ยวหรือ เปล่า
No, I got blasted so hard during pair practice I saw stars.
ไม่ใช่ เลย ตอนที่เรากำลังฝึกคาถาใหม่
By someone named Selene Fade.
ฉันก็โดน คาถาของไรเข้าเต็มๆ
That counts, right?
ไม่มีข้อสงสัยเลยว่าอันตรายใหม่
That's too much to be a coincidence.
โอ้ เดี๋ยวนะ มี
Best stay away from her until whatever this is has passed.
เออ เออ พูดขนาดเนี้ย มีแค่นี้เหรอ เสียงหัวเราะกลุ่ม กลุ่มคนรักพยากรณ์
Laugh all you want, Paige. Let's see if you're still smiling when Professor Trelawney asks you to do a reading for the midterm.
หัวเราะไป เถอะหัวเราะให้เต็ม ที่ อย่าลืมนะว่านักเรียนทุกคนที่ ลงวิชาพยากรณ์ศาสตร์ ในเทอมนี้ต้องใช้ไพ่ทาโร่ให้เป็น อุ๊ย เสียงแหละ อุย ทำนาย
Her deck works.
ถ้ารู้เทคนิค
Here, take mine.
ผลลัพธ์ก็มักจะเป็นจริงเอาละ
I've got spares. You'll believe it once you try.
ฉันจะช่วยเธอพยากรณ์สักครั้ง และเธอจะเข้าใจว่าไพ่พยากรณ์นั้นทำงานได้อย่างแม่นยำแค่ไหน อุ๊ย มันหัวเราะอีกแล้ว มา มาดูกันสิว่าเราจะได้อะไรใบที่สี่ ใบที่สอง และใบสุดท้าย อ๋อ ใบที่สี่ เลือก What อำนาจ พยากรณ์จากเจียวหมอย ตำแหน่งกลับหัว ผู้มีตำแหน่งสูงกดดันคุณ การหลีกห่างจากศูนย์กลางอำนาจชั่วคราวจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้อง <laughs> มันได้เหมือนกันปะ
Hmm. Well,
มันบังคับไหมอะ
you never can predict how a reading will manifest.
อันนี้น่าจะ บังคับเนาะ ของตำแหน่งกับหัวอำนาจอย่าง
Keep the deck.
นั้นเหรอ
I'm sure the two of you will need it.
ระวังไว้ ก่อนเธอไม่มีทางรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นในรูปแบบไหน ไพ่ชุดของฉัน ไพ่ชุดนี้ฉันให้เธอเลย ฉันมีสำรอง คำเตือนของอาจารย์ใหญ่ทำให้ใจไม่สงบ คุณใช้ไพ่ที่เพิ่งได้รับมาพยากรณ์อนาคต แล้วคำตอบที่ได้จะซ่อนความลับอะไรไว้หรือไม่ ตำแหน่งกลับหัวของอำนาจได้เปิดเผยทิศทางแรกให้กับคุณ ผู้มีตำแหน่งสูงกดดันคุณ การหลีกห่างจากศูนย์กลางอำนาจชั่วคราวอาจจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้อง โอ้ เอาละ ของเล่นใหม่ มันมาละ ไม่รู้ว่าจะได้เอาลงหรือเปล่า ไหนๆก็ไหนๆ สักหน่อย แต่ที่นี่เพื่อรักใคร่ความพยากรณ์ หลงไหล ไอชอบหลงไหล เดี๋ยว แต่ละอันมันมีความสามารถไม่เหมือนกันไหมอะเอาหลงไหลแล้วกัน กดค้างพร้อมกับ นานสามวินาที ปึ้ง ออกมาเป็น Flick Action โอ้ ตำแหน่งปกติลูกศรทองทะลุหัวใจ คุณมัวแต่หลงไหลในความสัมพันธ์ระดับหนึ่ง ตำแหน่งกลับหัวลูกศรตะกั่วแทงทะลุใจ ดูเหมือนคุณจะตื่นขึ้นแล้วไม่หลงไหลอีกต่อไป ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีจะทำจะไม่สามารถทำร้ายคุณได้อีก อ่า มันจะเป็นฝั่งตรงข้ามกับ แบบไม่กับแบบกับหัวจะเป็นฝั่งตรงข้าม อ่าฮะ โอเคก็จบกันไปสำหรับเนื้อเรื่องบทที่หนึ่งที่เปิดตัวมาได้น่าสนใจกับสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับป่าต้องห้าม โอ้ทำ อู้ ทำเยอะนะเนี่ย ทำเล่น อุ๊ย อะไรอะ